สวัสดีตันนี้ไม่ได้อันนะครับนะครับฝากติดตามคลิปนะครับทุกอย่างในช่องนี้ด้วยนะครับติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ